ลูกหลานแม่ ลูกหลานแม่
ไปเฮ็ดบุญเลย
ไปเชิญเลยนะ
เราต้องไปตั้งแต่ละ ธูปกับมีบ่ละบ้านลุงศรีมีผู้หามาบ่ธูป กะไฟตะทงกะไฟมีบ่ตะลุงศรีผู้ใดมีเอามา บอกซื้อลูกน้ำเก้าซื้อลูกน้ำตา
หลายหลายมันเหยียบกินกัน
เอาปั่นเอาผงลงให้เบิ่งซะก่อนได้จับเนี่ย
ล้างหน้าซะก่อนนั่นละ
ให้เห็นอย่างนั้น
อาวู เสือกเอามาหรอบ่เอาเสือกอยู่รถน่ะเนาะ
ภาพเสียงมาก ลงกัน
ก็พาน้องไอ้คุ้งเลยบ่มอน อย่าเป่าเอาลงหลายอย่าเป่าเอาลงให้นั่นซะก่อน
หัวอยู่ทางนี้ หัวอยู่ทางนี้เนี่ย
ลุงสี
จังไดมัน เกิดขึ้นมาแล้วก็ การมาเป็นของเฮาซ้ำนี่
ก็ได้จะยับจะยับ
เกิดมาให้ได้ส้มซ้ำนี่แล้วละ
เสือกมาเนี่ย มาเรียนเข้าเดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามันมาไหม
เสื้อผ้าไปเอาทำไมล่ะเอามาลงนี่ให้มัน
เบิ่งตกเบิ่งตก
สิ
เปลี่ยนไปทางนี้ แม่เอาแม่
ลูกหลานตายเจ้าว่าหลานนะลูกเอ้ย โอ้ย ตาลูกข่อยบ่หลับ ข่อยจับลูกข่อยเด้อ ข่อยจับลูกข่อยเด้อ ลูกหลาอีแม่เอ้ย ตาจะบ่หลับนะลูกเอ้ย ตาจะบ่หลับนะลูกหลาเอ้ย จะแม่จะตายทรมาน ตายทุกข์ตายยากเนาะเมกเอ้ย หลาก็เลยเอามือมันมา แม่จับมือมันก็ได้ เมกเอ้ย ลูกหลาอีแม่ แม่อโหสิกรรมให้เด้อลูกเด้อ เพราะบ่มีหยังต่อกันแล้วเด้อลูกเด้อ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อลูกหลาเด้อ แม่ก็ดี แม่อโหสิกรรมให้ลูกเด้อลูกหลา แม่เบิดกรรมเบิดเวรแล้วนะลูกเด้อ
โอเคเด้อ ลูกหลานเอ้ย ล้างหน้าลูก
ล้างหน้า
เข้าไปดี
เกิดดีสมสุขซะบัดนี้มัน
เอาล่ะ เอาล่ะ ให้มันไปปลอดภัย บ่มีไผอยากให้เป็นจังซี่ดอก บ่มีไผอยากให้เป็น บ่อยากเกิด
โอ้ย ลูกหลาน อีแม่หลับแล้วซะลูกหลาน แม่บ่ให้ห่วงหยังดอกลูก เบิ่งตัวนี่ดอก ไอ้แม่ก็เบิ่งให้ดีอยู่ลูกเอ้ย
แม่
น้องไอ้ก็บ่ต้องคิด ไอ้ตุนก็บ่ต้องคิดแล้วลูกหลาน น้องไอ้แม่ป้าก็ดูแลดีอยู่ลูก ไอ้ตุนแม่ก็ดูแลให้ดีอยู่
ดีแล้ว ดีแล้วครับ
ลูกหลาเอ้ย ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อลูกเด้อ บ่มีหยังต่อกันกับแม่เด้อ กรรมเวรหยังแม่ก็บ่ให้มีเด้อลูกเด้อ ขึ้นสวรรค์เด้อลูกเด้อ
เด้อ โอ้
แม่เอ้ย
ได้เอ้ย
ลูกหลา อีแม่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ หันตะสัมมาตุ เม ภันเต สังโฆ หันตะสัมโมหันเต สังโฆ สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ หันตะสัมโมหันเต สังโฆ
ให้ซ้ำกันเบิดสี่ซอง ถ้าไปถวาย
สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยัสสะโน ยัสสะ ยัสสะนัง ยัสสะตัง ยัสสะติ ปุริสายันตัง สุณาตุ เม ภันเต สังโฆ ยัสสะโน ยัสสะ ยัสสะนัง ยัสสะตัง ยัสสะติ ปุริสา ไอ้กวดน้ำ
กวนน้ำบัดนี้ กระทงยา
ละโทภาษาสติ คัมภานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหา อิติมันโตสุติมันโตวนวันโต โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังทักขินันจาติสังราชาวิลุลโหตปัสสาสติกุมพัน ตนามามหาปราอิติมันโตสุติมันโตวนวันโตยสติโนมานา มุนังสมิติงวานังปาจิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคา อธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะ มหาปราอิติมันโตสุติมันโตวนวันโตยสสิโน ราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิน จาสัมปตังอเวรังอสปตังนิตันจรัง
เขาล่างเจ้าของ มาเซิ้นเอาแล้ววิญญาณก็ดีบักลา
พุ่นละน้ำพี่น้ำน้องพุ่นละน้ำพ่อน้ำแม่พุ่นละบักลาเอ้ยเมื่อ บ้านเฮาพุ่น
อย่ามาเฮ็ดให้เพิ่นย้านเด้อ
อย่ามา
มาเฮ็ดมากวนมาวน
มันบ่แม่นบ้านเจ้าของ
บ่แม่นบ้าน
เมื่อบ้านเมื่อซองเฮาพุ่นละ
เมื่อซาบ้านนี่ลาเอ้ย สวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นละไปหาล่างหา เจ้าของนี่พุ่นละมองเจ้าของอยู่พุ่นละลูกเบิดกรรมเบิดเวรนั่นละ
พุ่นละ
พ่อแม่ก็มาเอิ้นมาเซิ้นเอาแล้ว
ฮะ
จ้าลูก
ยังตัววางได้ก่อนเมื่อกี้นี้
ไอ้พี่ชายผมเนี่ยย่างออกมาก่อนนะ
ครับ
ครับผมเลยผมย่างตามหลังหมู่แล้วที่นี่ไอ้ผมมันตกใจพี่ชายผมนะครับ ว่ามีคนซักมีดใส่นะครับจะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า ผมเลยเรียนลาดไอ้ผมนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าบอกให้ว่างมีดครับผม แล้วแกบอกว่างแกยึกยักยึกยักนะครับแล้วแกปีโตฟันมีดมาใส่ผมนะครับเอามีดมาไล่ฟันผมผมก็เลยยกปืนยิงสวนครับ
แล้วเดี๋ยวตามยังไงเลยแล่นตามออกมา
แกแล่นตามไล่ฟันผมครับผมยิงแล้วผมก็แล่นหนีนะครับผม
โอเคครับ
ขอขมาศพที่นี่เนี่ย
ถ้าเขามาเนาะแม่ก็ไม่ใช่คนจะใจดำเนาะ เพราะว่าแม่ก็ ถ้าสมมาพาควรก็
ก็รับได้
ก็รับได้
ขอให้มาคุยกัน
เพราะ ว่าต้องมาคุยกันมาอะไรกันมาช่วยเหลือกันมาดูแลกันนี่แหละ จะคุยกันยังไง
แล้วที่บอกว่าเขามาขอโทษแล้ว แล้วเขาบอกว่าทางเราไม่เอาเรื่อง
ไม่มีไม่เจอเลย ก็ถามผู้ใหญ่บ้านดูเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
บอกนักข่าวแบบนั้น
ไม่มีไม่มี
แม่มีอะไรอยากจะบอกกับลูกชายไหม
ก็ให้แก่ไปไม่มีไอ้ที่ศัตรูอะไรกับแม่แล้ว ลูกก็จะเลี้ยงให้ จะดูแลให้ดีที่สุด ก็ให้ไปขึ้นสวรรค์ ไม่ให้มีอะไรแล้ว แม่ก็พูดไปบอกไป แก่ก็หลับตานะ แต่ก่อนนะ เมื่อวานนี้แม่น่ะไปลูบยังไม่ลงเลย ยังเมินอยู่เลย แต่มานี่ยังเมินเลย แม่พูดยังหลับไปเลย
ตายตาไม่หลับ
ตายตาไม่หลับ เพราะว่าแกจะห่วงลูก เพราะว่าลูกแกสองคน ไอ้คนโต 7 ขวบ คนเล็ก 5 ขวบ
ไม่เคยมีปัญหากับเขามาก่อน
ไม่มี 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 ไม่มีเลย ไม่มี เพราะว่านานๆ ทีแกค่อยจะไป เพราะมีงานมีอะไรแกก็จะไป บางทีก็ไม่ไปหรอก
ครับ
อืม
ยินว่าทางตำรวจเพิ่นทำแผนไปแล้ว แต่ว่าทางญาติผู้ตายนี่บ่รู้เรื่อง ก็เลยอยากให้เพิ่นเฮ็ดใหม่ ถ้าเพิ่นเฮ็ดไปแล้ว ถ้าบ่ทันเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าได้ยินข่าวๆ มาว่าทำแผนไปแล้ว แต่ว่าทางผู้เสียหายบ่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้ บ่ฮู้ว่าตายแบบใด
ครับ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดบ่ฮู้เลย ในขั้นตอนนี้ คือข้ามขั้นตอนบ่ คือจั่งใด ก็บ่ฮู้ บ่ทันได้โทษผู้ใด
ครับ
เนาะครับ
ครับ อยากให้ตำรวจชี้แจงแหน่บ่ครับว่าเฮ็ดแผนไปจั่งใดจั่งใด
แม่นครับ แม่นครับ ก็อยากให้ตำรวจเพิ่นออกมาชี้แจงแหน่จักหน่อยว่าทำแผนจริงบ่หรือบ่จริง แต่เรื่องราวที่ผ่านมาน่ะมันแม่นหรือบ่แม่น ให้เพิ่นชี้แจงแหน่ มันเป็นไปมาจั่งใดเรื่องนี้ ก็อยากฮู้
ครับ
เพราะว่าผมเป็นผู้ปกครอง ผมก็ยังบ่รู้เรื่องเลยว่าทำแผนมื้อใดยามใด เนาะครับ ส่ำนี้แหละครับที่ติดใจ
มีคาใจจั่งใดนะครับ
คาใจเรื่องที่ตำรวจทำแผนแล้วบ่แจ้งให้ทางญาติผู้เสียหายรับรู้เลยครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาเฮ็ดตอนใดก็บ่รู้ เวลาใด ผมก็อยากรู้คือกันว่าอ้ายผมตายแบบใด ประมาณนี้ครับ
ครับ คืออยากให้เพิ่นมาชี้แจงอีหยังแหน่บ่ หรือว่าจั่งใดครับ
อยากให้เฮ็ดแผนใหม่เลยครับ
อยากเฮ็ดแผนใหม่เลย
ครับ
อยากให้ต่อหน้าเฮา ต่อหน้า
แม่นครับ ญาติ แม่นครับ
ต่อหน้า
ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกับอ้ายผม
ครับ
ผมก็อยากรู้